嗯，停。Mm. ข้าวจี่กับปิ้นตับ เผ็ดร้อน มาทุกคนได้เวลารีวิวไม้เนาะอันนี้เป็นไม้ที่แบบไม่รู้สิทุกคนเราเราคิดว่ามันครบเนาะมันชื่อยูพิกวันเนาะยูพิกวันอันนี้คือเป็นโหมดที่ เป็นโหมด ASMR นะทุกคน ASMR ก็คือเนี่ยทุกคนก็จะได้เห็นได้ยินเสียงแบบชัดมากแต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนไปโหมดอื่นคือเป็นโหมดแอคโคแบบเนี้ยทุกคนหัวาน้องนั้นหกักอายาลาย ไอ้กรแห่งทำได้หัวใจที่น้องหายสนวดเต็บ <c oughs> แค่นี้แหละเสีย <c oughs> งไม่ดีก็ไม่รู้เนาะทุกคนคือเขามีแอ <c oughs> คโคมาให้ก็ต้องใช้เนาะแบบอยากจะร้องเพลงอะไรอย่เงี้ยก็ทำได้แล้วก็อีกหมดหนึ่งคือนี่คือหมด ตัดเสียงรบกวนเสียงคุณจะเด่นชัดมากเพราะว่าถ้าคุณใช้หมดนี้ไม่ว่าจะมีอะไรรอบข้างก็จบเนาะก็คือก็คือเหมือนกับนางตัดเสียงรบกวนก็คือได้ได้ยินแต่เสียงเราไงทุกคนนี่แหละคือไม้ที่ฉันต้องการเพราะว่ามันมีครบในหนึ่งเดียวเลยจะ้ะไม่ว่าจะไลฟ์สดหรือว่ากิน ASMR ได้แน่นอนจ้ะทุกคนยังไงก็ถ้าอยากจะลองหรือว่าอยากจะสั่งซื้อก็กดสั่งในตะกร้าเลยนะวันนี้เราก็มารีวิวแค่นี้บายบาย